พ่อจ๋าพ่อนกของน้องอะอาย เสียงวิหค สอนลูกสาวได้ดีมากเลยค่ะพี่น้อง บ่ให้ลืมว่าเจ้าของมาแต่ไส แล้วก็พยายามสอนลูกให้แบบให้เข้มแข็ง ให้เป็นผู้นำ แล้วก็บ่ให้น้องอะไปฟังคนที่เขาอวยเกินไป สอนให้น้องน่ะฟัง เชื่อในสิ่งที่เป็นจริงเป็นไปได้ บ่แม่นว่าเพิ่นก็ได้เว้าอยู่ว่าบ่แม่นว่าสิไปฟังแต่ว่าสู้ๆเด้อสู้ๆจักสู้อีหยังจักสู้เรื่องอีหยังเวลาผิดพลาดก็มีแต่ว่าสู้ๆบ่ได้เว้าตักเตือนติเตือนกันแต่ว่าพ่อนกเพิ่นสอนลูกเพิ่นดีดีเด้อค่ะพี่น้องพี่น้องก็บางคนก็จะได้เห็นบางคนก็ยังจะไม่ได้เห็นเนาะว่าเป็นยังไงมันเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวเราไปฟังคลิปแล้วก็ไปดูคลิปดีกว่าว่ามันผิดพลาดอะไรเนาะพี่น้องเนาะ
ก็ต้องยิ้ม
นี่ค่ะ พ่อจ๋าสอนลูกดีมาก
อีหล่าต้องยิ้มนะลูก เราต้องทำให้ทุกคนเห็นว่าเราพร้อมที่จะขึ้นเวที ไม่ใช่ขึ้นมาแบบฝืนๆพี่น้องซื้อบัตรเขามาเบิงบ่แม่นต้องเขามาเห็นเอียงกับบ่รู้วันนี้ให้ดูจดจำไว้ว่าอะอายที่ไปขอขึ้นเวทีหมอลำซิ่ง
ค่ะ
ไปขอขึ้นเวทีเพื่อให้หนูได้ร้องเพลง วันนี้หนูมีโอกาสได้สู้ตรงนี้ มีแฟนคลับแฟนเพลงแล้ว ให้หนูกำเอากำพืชบางอันขึ้นมาสู่นะลูก อย่าไปฟังใครก็แล้วแต่ที่เอาอกเอาใจ
ค่ะ แม่นค่ะ
ฟังพอมึงดิ
อ่า
กูด่าก็ย้อนว่ากูฮักลูก
ใช่
พ่อด่าก็ย้อนว่าพ่อฮัก อยากให้ลูกเติบโตมาเบิ่งงานแทนอีพ่อได้
อ่า
สู้เพื่อประสิทธิภาพของเจ้าของพ่อฮักลูกที่สุด ลูกเข้าใจปะ
ค่ะ โมเมนต์นี้คนร้องไห้ตามทั้งประเทศเลยค่ะ แฟนคลับร้องไห้ตามเลย
และนี่คืออีกหนึ่งบทเรียนที่สอนให้ลูกเข้มแข็งนะคะ
ในช่วงวันที่ น้องอ๊ะอาย
ไม่ใช่ว่าเราทำเพื่อดราม่า นี่คือการสอนไปในตัวของพ่อจ๋าและก็ย่าหนุนะคะ
สอนให้เข้มแข็ง ค่ะ
การเป็นศิลปินต้องพร้อมทุกอย่างและทุกๆสถานการณ์
ค่ะ
ถ้าเกิดวันนี้ฝนตกหนัก แล้วคุณต้องทำยังไง การเป็นหัวหน้าคนคือ 1 ความรับผิดชอบต่อหน้าที่ 2 พร้อมทุกเวลา 3 อย่าหลงทาง
อา
นะคะ
อ่ะ
ขอเสียงปรบมือให้พ่อจ๋าและลูกจ๋าเลยค่ะ
ตอนนี้ อ๊ะอายไม่หลงทางแล้วนะครับ อยู่กับพ่อจ๋าแล้ว
<laughs>
ค่ะ
เหมือนทุกคนรัก มิฉะนั้นอยากให้ทุกคนช่วยให้กำลังใจแล้วก็อันใดที่บ่ดีให้ตักเตือนบ่แม่นให้ย่อ
อา แม่นค่ะ
ผมบ่มักที่สุดที่การย่อลูกข่อย ให้ลูกข่อยเสียหลัก
อืม
ให้เขารู้เสมอว่าเขามาจากไหน
ค่ะ
เขาเกิดจากไหน และเขาเป็นอ๊ะอายสกุณาภรณ์ทุกวันนี้ได้เพราะอะไร
เพราะอะไร อืม
ขอบคุณค่ายเพลงเป็นหนึ่งบอสนุนะครับอีหลาฟังยาโนเด้อลูกเด้ออ่ะหยุดร้องไห้อีพ่อขออีกเพลงหนึ่งแล้วพ่อสิปล่อยพินเนตรพอดอำนาจลองให้พ่อฟังมวนๆอีหลาอย่าร้องเพลงอย่างลูกไม่ต้องร้องแล้วลูกออกสิไม่ต้องถามว่าเสียงจะออกไหมบ่ต้องยุ่งยากกับมอมิเตอร์เราเป็นนักร้องมาตรฐานมอมิเตอร์มาที่หลัง
อืม <chuckles>
ไม่ต้องเอ๊ะเสียงมอมิเตอร์ใช่มอมิเตอร์ขวาไม่ต้องนะลูกพ่อที่สอนอีหลามองดีเลยอันนั้นคือเยี่ยไม่ใช่นักร้องค่ะวันนี้ย่านุทำดีที่สุดแล้วเครื่องเสียงของย่านุทำดีที่สุดแล้วอีหลาร้องว่างว่านี่คือไมค์ของเรานี่คือเครื่องเสียงของเราทุกอย่างตรงนี้คือครอบครัวของเราร้องออกไปต่อไม่ให้ได้ยินเสียงตัวเองปิดหูฟังก็ได้ต้องเป็นตัวของตัวเองนะลูกสู้ๆนะคะ
ใจเสาะบนเกาะนาทีอีกหนึ่งรอบค่ะ2 ล้านวิวจากค่ายเพลงเป็นหนึ่งค่ะ
ไม่ต้องครับใจไม่น่าจะเสาะแล้ว
อะไร
ใจเสียอ่ะขอบคุณย่านุลูกขอบคุณย่านุมาอยู่ข้างบนนี่แหละไม่เป็นไรลูกขอบคุณย่าย่านุทำทุกอย่างครับเครื่องเสียงเสียงวิหกทุกอย่างให้เราถึงทุกวันนี้นะลูก
นี่ล่ะค่ะพี่น้องเบิ่งคร่าวๆเนาะแล้วทีนี้น้องอ๊ะอายก็ได้ออกมาโพสต์ในข้อผิดพลาดของตัวเองว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมน้องอ๊ะอายร้องไห้หนักขนาดนี้เนาะพี่น้องเนาะโอ้ยเฮาก็เห็นอีหล่าตื่นเช้ามาเห็นคลิปอีหล่าร้องไห้ก็แต่อีโตนเป็นหยังน้อเพิ่นคือไห้น้อว่าซั่นมื้อคืนก็บ่ได้ไปเข้าไปเบิ่งกลุ่มปิดเพิ่นเนาะนี่ค่ะน้องอายก็ออกมาโพสต์ขอโทษในสิ่งที่ตัวเองผิดพลาดไปค่ะพี่น้องมื้อนี้อีหล่าเฮ็ดผิดพลาดครั้งใหญ่อีหล่าต้องขอโทษพ่อๆแม่ๆทุกคนเด้อค่ะขอบคุณที่เอ็นดูอีหล่าน้อยขอบคุณรางวัลน้ำใจที่ให้หนูขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่พ่อๆแม่ๆให้หนูอีหล่าขอโทษที่อ่อนแอที่ทำงานไม่เต็มที่พ่อๆแม่ๆซื้อบัตรเข้ามาเบิ่งอีหล่าแต่กลับต้องมาเสียใจเพราะอีหล่าอีหล่าน้อยขอโทษเด้อค่ะอย่าพึ่งเบื่ออีหล่าเด้อจ้านี่ล่ะจ้าแล้วพ่อนกก็สอนลูกได้ดีแฮงพี่น้องเอ้ยผู้ใดเห็นก็ต้องไห้ก็ต้องฮ้องไปนำกันเพิ่นสอนด้วยความรักเด้อพี่น้อง
บอกเลยว่า มือนี้เป็นมือปิดวงและจะบอกลูกว่าอย่าลืมจุดกำเนิดตัวเองนะลูกอย่าลืมเงาลากเงาของเฮามาจากใส มาจากป่าอ้อย มาจากป่ามัน หนูอย่าลืม จงทำตัวเองให้เป็นเหมือนวันแรก
ค่ะ
อย่าผยองเจ้าของเหมือนมื้อที่มันดัง เพราะความดังไม่ได้หอมครับ ผมบอกเลยว่า ลูกผมเนี่ยสิเจริญเติบโตไปได้ย้อนพ่อสอน ย้อนการเลี้ยงดู ไม่ต้องเสียใจนะลูก วันนี้พ่อมาพูด เพราะอยากให้ทุกคน อยากให้ทุกคอมเมนต์ ทุกคนบ่ต้องมาโอลูกข่อย บ่ต้องมาปะล้อเอาใจ บ่ต้องมาเลียแข้งเลียขา บ่ต้องมาทำทุกอย่างเพื่ออยากคุยเข้าหาอ๊ะอายสกุณาพร เพราะอ๊ะอายคือลูกนกพงศกร
ค่ะ เพิ่นสอนลูกเพิ่นตลอดค่ะพี่น้อง แล้วบางคนก็เอาไปดราม่าว่า หากินกับน้องดราม่า หาคอนเทนต์ หากระแส หาอะไร โอ้ มันบ่แม่นจั่งซั้นเด้พี่น้อง บอสนกเพิ่นสอนลูกนั่น อยากให้ลูกเป็นอนาคต น้องอ๊ะอายก็ต้องมาบริหารวงช่วยพ่อนก สุดท้ายแล้วพ่อนกก็ต้องเฒ่าต้องแก่ลงแม่นบ่ล่ะ พอเพิ่นมีน้องอ๊ะอาย น้องอ๊ะอายน่ะก็เหมือนตัวแทนเลยนะ ก็คือบอสน้อยเลย ก็คือตัวแทนต่อไปก็จะเป็นผู้บริหาร เขาเรียกบอสน้อย บอสเสียงวิหคคนต่อไปเนาะ ถ้าเติบโตมา นั่นแหละค่ะ เพิ่นก็พยายามสอนให้ลูกเข้มแข็ง แล้ว FC บางคนนี่ก็อย่าไปโอหลายประมาณนี้นะค่ะพี่น้อง ขอให้มีอิหยังผิดพลาดก็ให้ตักเตือนน้อง ถ้ามีอะไรที่ไม่ดีไม่สมควรอะไรอย่างเงี้ย ในเรื่องมารยาท เรื่องการร้องเพลง เรื่องอะไรติชมได้ เพราะว่าเพิ่นก็บ่มักให้โอให้น้อง ให้เด็กได้ใจ เพราะว่าน้องน่ะกำลัง น้องก็ยังเด็กอยู่ กำลังเติบโต ค่อยๆ ขยับเติบโต มันต้องได้รับความดูแล แล้วก็เอาใจใส่จากผู้หลักผู้ใหญ่ จากการสอนการหยัง นี่แหละค่ะพี่น้อง เพราะว่าอนาคตต่อไปก็ต้องมาดูแลเสียงวิหคแทนพ่อนกกับย่านุนะคะ น้องอ๊ะอาย พ่อนกก็สอนให้น้องอ๊ะอายเข้มแข็งนี่แหละค่ะพี่น้อง อย่าไปดราม่าเด้อค่ะ เป็นกำลังใจให้น้องอ๊ะอายเนาะ ไม่ว่าจะเจอปัญหาอะไรก็ขอให้สู้ต่อไป นี่แหละค่ะพี่น้อง มื้อนี้เฮากะได้นำคลิปและก็เรื่องราวของน้องอ๊ะอายแล้วก็พ่อนกมาให้พี่น้องเบิ่งว่าพ่อนกน่ะสอนให้ลูกเข้มแข็งมากแค่ไหน บ่ได้โอ บ่ได้อิหยังเด้พี่น้อง ก็คือความรักเพิ่นกะมีให้น้องอ๊ะอาย แล้วน้องอ๊ะอายก็รักพ่อนกมาก แล้วพ่อนกน่ะสอนลูกให้เข้มแข็งให้เป็นคนดี น้องอ๊ะอายกะสิเชื่อมั่นในตัวพ่อนกอยู่ว่าพ่อนกฮักพ่อนก ที่พ่อนกสั่งสอน ที่พ่อนกด่าเป็นทุกอย่างนี่ก็คือ เพื่ออยากให้น้องอ๊ะอายได้ดี เติบโตมาเป็นผู้ใหญ่ที่เป็นคนดีเหมือนพ่อนกพงศกรค่ะพี่น้อง เฮาก็เป็นกำลังใจให้เด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ